ที่จังหวัดน่านก็เช่นเดียวกันนะคะได้มีการจัดประชุมทางไกลค่ะเตรียมการจัดทำบทเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดน่านนายสำริดสวามิภักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานการประชุมทางไกลเตรียมการจัดทำแผนบทเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือซึ่งคุณภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดน่านพบปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานมีจำนวน 9 วัน PM 10 เกินค่ามาตรฐาน 19 วันเทียบกับปี 2562 จำนวนวันที่ปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานจำนวน 76 วัน PM 10 เกินค่ามาตรฐานจำนวน 26 วันค่ะโดยจังหวัดน่านได้กำหนดมาตรการป้องกันควบคุมสร้างการรับรู้และปลูกจิตสำนึกตลอดจนการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่นะคะรวมไปถึงกลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไปรวมไปถึงขอความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านได้ตระหนักถึงปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวและความเสียหายทางเศรษฐกิจรวมถึงสิ่งแวดล้อมได้รับทราบและเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติและให้ความร่วมมือกับภาครัฐด้วยดีทำให้สถานการณ์ปัญหาหมอกควันและไฟป่าฝุ่นละอองขนาดเล็กปี 2563 ของจังหวัดน่านลดลงในทุกๆด้านเมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาค่ะ